ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม สวัสดีพี่ๆ FC และผู้ติดตามที่น่ารักทุกๆท่านครับผม กับผมแฮ็กบ่าวดอยมีสินค้าใหม่มานำเสนอครับ จะสวยสดงดงามขนาดไหนเชิญรับชมได้เลยครับผมอ้าวออกมารับแล้ววันนี้ลุกลุกลุกมาเด้อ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  ลูกอยู่ไหนลุงลูกอยู่ไหน สุดสวยมีลูกนะครับเนี่ย 4-5 ตัวครับลูกนี่ น่ารักมากเลยครับนี่จำผมได้ครับมารับประจำครับ สำหรับพี่ๆ FC ที่ขอมานะครับบอกอยากได้ ไอ้ยันมา150ครับน่าจะมี ประมาณ160นะมั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่าอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวดูก่อนครับว่าจะมีหรือเปล่าครับ ก็จะมีคูโบต้า155ครับ ประมาณนี้ครับเยอะครับเครื่องครับเดี๋ยวผมรีวิวเนาะทีละตัวครับ แล้วก็จะมีเป็นชุดครับชุดนี้ก็จะมีอยู่6ชุดครับ เดี๋ยวรีวิวให้ชมทีละชุดทีละชุดครับอันนี้จะเป็น ET ครับ นี่น่าจะ มาซ่อมแล้วมั้งครับเดี๋ยวผมดูก่อนกี่แรงครับ อ๋อ9แรงครึ่งครับ นี่น่าจะ เอามาซ่อมนะมั้งครับ แล้วพี่ๆ FC ท่าสองยางนะครับ ที่ว่ารถอีต๊อกนี่ขึ้นดอยได้ไหมครับ ผมตอบได้เลยครับขึ้นสบายๆเนาะไม่ว่าจะเป็น8แรง9แรง10แรง11แรงครับ ถ้าว่าไม่ใส่ของหนักเยอะครับขึ้นได้สบายครับ FC ท่าสองยางนี่ถ้าเห็นผมนี่ ทักทายได้นะครับ เพราะว่าผมจอดกินข้าวเซเว่นแม่ต้านประจำครับ กินข้าวผัดตอนเที่ยงครับกับซาลาเปาครับ เดี๋ยวถ้าเห็นผมนี่ ทักทายได้ครับเดี๋ยวผมมีสติ๊กเกอร์ให้เนาะ FC ท่าสองยางครับไปแล้วครับชุดแรกครับ จะเป็น RT 100ครับนี่ชุดแรกครับ แล้วก็มีพี่ๆ FC ถามว่าหางนี่ ราคาเท่าไหร่ครับอันนี้ 28,000นะครับเนี่ยตาช้างคำพัดครับ ก็จะมีตัวโน้นนะครับ20,000ครับก็จะมีฝั่งนี้ครับ มี3ราคานะครับ อันนี้จะอยู่ที่ 13,000นะครับเนี่ยชุดนี้ครับเดี๋ยวผมมารีวิวครับ นี่ครับอันนี้ 13,000นะครับนี่ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้แหละครับ ไอตัวโน้นนี่ NC 20,000ครับนี่ตัวนี้ครับ20,000จะมีอยู่3ราคาครับก็จะมีนี่ ตัวนี้ 28,000ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ สวยๆแบบนี้นะครับ 28,000ครับ มี3ราคานะครับ พี่ FC ท่านไหนสนใจแบบสเปคไหนราคาไหนก็เลือกชมได้เลยครับประมาณนี้ครับ นี่ครับตัวแรกครับจะเป็นโครงตาช้างสยามพัฒน์ครับ NC ครับ 28,000นะครับแล้วก็จะเป็นเครื่อง RT ครับ RT นี่จะอยู่ที่ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ จำไม่ได้หลายราคาเหลือเกินครับต้องจดไว้ครับ ตัว100นี่จะอยู่ที่ 24,000นะครับนี่ตัวนี้ครับ RT 100ครับ24,000ครับ ไอตัวโครงนี่28,000ครับ ประมาณนี้ครับ ชุดนี้นะครับ ไม่รวมพวกผานพวกคาดพวกล้อเหล็กนะครับ จะมีเป็นชุดนี้ครับ ชุดนี้คือ28,000ครับ อันนี้24,000ครับ นี่ชุดแรกครับ ประมาณนี้สวยๆแบบนี้เลยครับ นี่เนาะ สวยๆแบบนี้เลยครับ เอาอะไรลูก เอาเด็ก อ๋อลูกอยู่นี่ นี่แบบนี้เลยครับ24,000ครับให้ดูหัวน็อตนะครับสวยๆอ้าวอะไรลูก <laughs> ชุดช่วยชุดช่วยนี่มันมารับประจำนะครับจำผมได้แล้วเนี่ย ชุดสวยลูก 4-5 ตัวครับ มีแต่ตัวอ้วนครับลูกครับ ประมาณนี้ครับ ยางก็ เนาะ หนาๆแบบนี้เลยครับ โครงนี่ บิ้วเลยนะครับ พร้อมใช้ครับ ลองให้พร้อมครับ แบบ ซื้อไปใช้งานได้เลยครับ เครื่องก็จะประมาณนี้ครับ ลองทุกตัวครับ คือราคาพร้อมใช้ทุกตัวครับ ถ้าว่าซื้อไปนี่ทำงานได้เลยครับ ประมาณนี้ ไปลากสาลี่หรือว่าจะเป็นพวกไถพวกคาดนี่ได้ครับ สบายๆครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้จะเป็น110ครับ ชุดนี้ครับ110นี่ราคาจะ เนาะขยับขึ้นมาอีกหน่อยครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนโครงนี่ก็28,000ครับ ราคาเดียวกันกับตัวนี้ครับ เหมือนกันครับนี่28,000ครับ ราคาเดียวกัน สภาพก็จะประมาณเดียวกันนะครับ ดูสีครับ นี่ประมาณนี้ครับ เก็บให้แล้วนะครับนี่ ไม่มีที่ติครับ สวยครับ ดูครับ พวกมือจงมือจับนี่ เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ใหม่ครึ่งท่อนครับ ประมาณนี้ครับ เครื่องนี่จะอยู่ที่110จะอยู่ที่26,000นะครับ อันนี้24,000อันนี้ขยับขึ้นมาอีกหน่อยครับ26,000ครับ นี่ประมาณนี้ครับราคาจะขยับขึ้น1,000 2,000ครับ ประมาณนี้ครับ นะ PFC ท่าสองยางก็ดูไว้ครับ นี่ประมาณนี้ครับ ขึ้นได้สบายสบายครับ3เกียร์รวม4เกียร์ถอยครับ บอกเลยขึ้นสบายครับ ลากข้าวโพดครับ ถ้า ว่างๆก็มาดูที่ร้านหน่อยครับ เจริญยนต์การเกษตรบ้านห้วยนกแลครับ ใกล้ๆครับ ออกจากแม่สอดน้อยเดียวครับ ประมาณ50 กิโลเลยครับ ออกมาดูได้ครับ ประมาณนี้ครับ หรือว่าเห็นผมก็ทักทายได้เนาะเพราะว่าผมชอบไปจอดตรงปตท.แม่ต้านนะครับ เอ้ยไม่ใช่จอดเซเว่นแม่ต้านครับ จอดกินข้าวครับ ประมาณนั้นครับ นี่ครับสวยๆครับ ขึ้นดอยขึ้นเขานี่โอ้โห สบายสบายเลยครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ110 26,000โครงนี่28,000ครับต่อมาชุดที่3ครับ120ครับ120จะขยับขึ้นมาอีกหน่อยครับ27,000ครับ ส่วนโครงก็นี่ครับ28,000ครับ ราคาเดียวกันครับ นี่โครงจะเป็นตาช้างสยามพัฒน์ครับ จะอยู่ที่28,000ครับ ส่วน120ก็จะอยู่ที่27,000ครับสวยๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับประมาณนี้ครับอันนี้ไม่ได้ล้างนะครับฝุ่นเกาะหน่อยครับแต่สวยนะครับตัวจริงครับสวยมากครับประมาณนี้ครับ ตาช้างสยามพัฒน์ครับ ดูครับ บิวอย่างสวยเลยครับ นี่เครื่องนี้น่าจะ สวยอยู่นะครับนี่ดูทรงดูสีครับ ทำสีได้สวยมากครับประมาณนี้ครับ นี่ ฝั่งขวาครับประมาณนี้ครับ กองนี่ใหม่ครับ ยางนี่เต็มทุกคันนะครับ ยางไม่มีด้อยเลยนะครับนี่ดอกยางลึกๆครับใช้ยาวๆครับประมาณนี้ครับ ต่อมาชุดที่4ครับ ชุดที่4นี่28,000เหมือนกันครับโครงนี้ครับสยามพัฒน์ตาช้างครับ ส่วนเครื่องจะเป็น80ครับ8แรงครับ นี้จะอยู่ที่14,000นะครับ14,000ครับอันนี้28,000ครับ นี่ประมาณนี้ครับ สวยๆครับ ถ้าจะเอาโครงแบบอย่างนี้20,000ครับอันนี้14,000ครับ20,000กับ14,000 34,000ครับชุดนี้ครับ นี่ขึ้นได้สบายๆนะครับขึ้นเขาครับ ช่วงข้าวโพดข้าวออกแล้ว มาดูไปไว้ใช้งานได้ครับนี่8แรงนี่ก็เหลือๆแล้วผมว่าครับ แรงเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่แรงครับ8แรงนี่เหลือๆครับ ประมาณนี้ครับ ชุดนี้ราคาเบาๆครับ ประมาณนี้ครับสวยๆครับอันนี้14,000นะครับเฉพาะเครื่องนะครับ โครงนี่28,000ครับหรือว่าจะเอาโครงนี้ก็20,000ครับนี่โครงนี้20,000นะครับโครงนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ดอกยางแบบ โอ้โห หนามากครับ ผมว่ายางใหม่นะครับประมาณนี้ครับดูทรงครับโอ้โหดอกยางลึกมากครับประมาณนี้ครับ ชุดสุดท้ายที่ว่า ทำเสร็จแล้วก็จะเป็นชุดนี้ครับ8แรงกันครับอันนี้ราคา14,000ครับราคาเดียวกันกับตัวนี้ครับ8แรงเท่ากันครับแต่ตัวนี้จะเป็น ET ครับตัวโน้นจะ RT ครับ ตัวนี้จะมีความพิเศษแบบที่ว่านี่เนาะเป็นเหล็กครับสวยครับกาดมานี่เนาะ ผมชอบเลยครับนี่ กาดสวยมากครับ ส่วนโครงก็จะ20,000ครับประมาณนี้ครับโครงครับสวยๆครับ ส่วนเบอร์โทรนี่ท้ายคลิปนะครับผมพาไปดูเบอร์โทรครับ เดี๋ยวรีวิวทีละชุดละชุดกันนี่ลูกตัวนั้นครับโอ้ อ้วนมากเลยครับมานี่มานี่ แม่ตัวเล็กๆเองครับไม่เอาหรอกไม่เอาไม่เอา มาเรามาลุกมา อ้วนมากเลยครับ อันนี้ 14,000 อันนี้ 20,000 เป็น 34,000 ครับชุดนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ให้ดูแบบละเอียดครับโอ้สวยนะครับโครงสยามคูโบต้าครับ NC พัด4เกียร์เหมือนกันครับ3 4เกียร์ถอยครับ ประมาณนี้ครับ ดูว่าสวยไม่สวยครับ แต่แบบผมบอกการันตีเลยบอกสวยมากครับ ประมาณนี้ครับ นี่ประมาณนี้ครับ สวยไหมครับ ดอกยงดอกยางครับ อันนี้โครง20,000นะครับนี่ตัวนี้ครับ ไม่มีผุนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ NC พาไปดูโครงที่ว่า 13,000นะครับ จะมีแบบราคา เบากว่านี้อีกครับ นี่ ชุดนี้ครับ 13,000ครับ นี่มีให้เลือกเยอะครับ สิงห์สยามครับ นี่ 13,000นะครับ เนี่ย อันนี้ใช่หมดครับ 13,000 13,000หรือว่าจะไม่มีเกียร์นี่ราคา 5,000นะครับ โครงครับ อยู่ข้างหลังนู่นนะครับ ไม่ได้ออกมาข้างหน้า โครงแบบนี้แต่ไม่มีเกียร์ครับ 5,000 บาทครับ แต่อันนี้ 13,000นะครับ นี่ อันนี้ลองหมดแล้วนะครับ พร้อมใช้ครับ ประมาณนี้ครับ มีเยอะเหมือนกันครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ตัวนี้ 20,000นะครับโครงนี้ เดี๋ยวพาไปดูชุดนี้ครับ ที่ว่าราคาเบาครับ จะเป็นเครื่อง RT นะครับ สิงห์สยาม RT 100 24,000ครับ นี่ ตัวนี้ 24,000ครับ เครื่องตัวนี้ครับ อันนี้ลองนะครับ วันนั้นลองนะครับ ลองให้เห็นนะครับ ใช้งานได้ปกติครับ โครงนี่ 13,000นะครับ ชุดนี้จะอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าๆนี่นะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ สีแดงสดใสกระทิงแดงครับ นี่ไม่ขี้เหร่นะครับ 2 เกียร์ครับ 13,000ครับ มาเลือกมาชมได้เลยครับ มีให้เลือก 4 5 4 5 6 6 6 คันแล้วนะครับ 1 2 3 4 6 คันแล้วนะครับ เยอะครับ ประมาณนี้ครับ ดูด้านหลังครับ ส่วนไอ้โครงนี้ 20,000นะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับ 3 4 รวมเกียร์ถอยครับ ผมว่าตัวนี้นี่ก็โอ้โห พอดีพอดีเนาะ ราคาน่ารักน่ารักครับ 20,000ครับ สภาพยังสวยอยู่นะครับเนี่ย ดูล้อเหล็กครับ ถ้าใครอยากได้ชุดนี้ก็ มีให้เหมือนกันครับ ประมาณนี้ครับ หรือว่าจะเป็นแท่นเครื่องครับ เยอะครับ ราคา1,000 2,000 3,000ครับ พวกอารมณ์อะไหล่ครับ พวกผานครับ พวกที่กรีดล่องกรีดอะไรเยอะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปดูชุดนี้ครับ ชุดนี้100ครับ สีแดงสดใสมากครับ โครงนี่ 28,000นะครับ เนี่ย เครื่องนี้ประมาณ 24,000ครับ นี่ อันนี้น่าจะทำส่งลูกค้าครับ ลูกค้าเขาสั่งไว้ครับ น่าจะเป็นล้อเหล็กอะครับ ไม่เอาล้อยางเนาะ สำหรับใครที่อยากได้ล้อเหล็กแบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับคุยราคากันครับ ประมาณนี้ครับ ชุดนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ผมพาดูด้านหลังครับ4เกียร์ครับ อันนี้เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ พวกสายเบรกสายนี้สายเลี้ยวเนี่ยครับ นี่ครับ เปลี่ยนใหม่ครับ ให้ดูทรงครับ สวยไหมครับ นี่ประมาณนี้ครับ สวยอยู่นะครับ ผมว่าครับ ประมาณนี้ครับ ปั๊มน้ำพวกคอรถสาลี่เนาะก็ยังมีขายอยู่นะครับ เยอะครับ พวกเพลาครับพวกเพลานี่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,000 2,000 เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ พวก อะไรนะผานบุกเบิกครับ 1,500 1,200นี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับ 1,200 1,300เนี่ยครับ เยอะครับ พี่ FC ท่านไหนสนใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้ครับ หรือ ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรท้ายคลิปได้ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเบอร์โทรท้ายคลิปเนาะ ผมบอกเบอร์โทรเนาะท้ายคลิป พวกคาดก็มีเยอะครับ อันนี้จะเป็นพวก เครื่องนะครับ เครื่องยนต์ครับ ก็จะอยู่ที่ 20,000 30,000นะครับ 20,000 กว่าๆครับ 24,000 25,000 26,000 27,000นะครับ พวกเกียร์ครับ เครื่องไมตี้ เครื่องนิสสันครับ มีครบหมดครับ ดูครับ อะไรครับ สำหรับ PFC ท่านไหนสนใจสินค้าชิ้นไหน ถูกตาต้องใจเนาะก็ตามเบอร์โทรครับ หรือว่าคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวให้อีกรอบเนาะแบบละเอียดละเอียดครับ อันนี้ นิสสัน LD ฝาขาวครับ พวกคาดนะครับเนี่ย คาดจะอยู่ที่ ราคาน่าจะ 1,500 2,000 1,100ประมาณนี้นะครับ ขายราคาไม่แพงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ทำออกมาขายไปเรื่อยครับ แกก็เอากำไรไม่เยอะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ลูกค้ามา คุยราคาได้กันก็ขายออกไปครับ ประมาณนี้ครับ โอ้ก่อเยอะมากครับพวกคาดก็เยอะนะครับนี่ มาเลือกก็ได้ครับ ใครอยู่ใกล้ๆเนาะ ประมาณนี้ครับไหลเยอะครับ พวกผานยกลงยกล่องครับ นี้ชุดนี้ก็สวยๆนะครับเนี่ย ครับเฮียอันนี้เฮียครับเจ้าของร้านครับครับนี่ครับ ติดต่อสอบถามเฮียได้ครับนี่ครับเดี๋ยวผมพาไปดูเบอร์โทรท้ายคลิปเนาะนี่เฮียเจ้าของร้านคุยง่ายครับนี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องครับ เครื่องหน้าร้านครับ เยอะครับ อันนี้ช่วงพักเที่ยงเนาะพักเที่ยงพอดีเลยครับ ผมมาครับ โอ้ เครื่องนี้เครื่อง ใช้งานนะครับ เนี่ยอย่างโหดเลยครับ อันนี้น่าจะลูกค้ามาซ่อมครับ เฮีย อันนี้155ครับพาดู155ก่อนเลยครับสำหรับพี่ FC ที่ขอมา150ยันมานี่ ไม่น่ามีครับ เพราะว่ามี160ตรงนี้เนาะ2เครื่องน่าจะออกไปแล้วครับ จะมีคูโบต้า155เนาะ155จะอยู่ที่37,000นะครับ37,000ครับ ประมาณนี้ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ37,000ครับ นี่ พร้อมใช้ครับ ไม่ว่าถ้าไม่ชอบเครื่องนี้ก็เครื่องนี้ครับ มีให้เลือกเยอะครับ นี่ครับ ตัวครับ มีกาดเหล็กข้างหลังด้วยนะครับเนี่ย สวยครับ ตัวนี้สวยครับ นี่ ตัวที่ผมนี่รีวิวอยู่เนี่ยสวยครับ เดี๋ยวดูแบบละเอียดละเอียดนะครับเผื่อ FC อยากได้เนาะเครื่อง155ครับ เดี๋ยวเจาะลึกแบบละเอียดละเอียดนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ไม่ดันไม่ไอนะครับ ประมาณนี้ครับ เช็คทุกตัวครับ พร้อมใช้งานทุกตัวครับ ประมาณนี้ครับ ใครอยู่เขตใกล้ๆนี่ก็บริการส่งครับ ถ้าไกลหน่อยก็ คุยกันเนาะครับ มีค่าส่งตามธรรมเนียมแล้วครับ ประมาณนั้นครับ แต่ราคาเครื่องนี่ ถูกแน่นอนครับ แล้วก็มีให้เลือกเยอะมากครับ นี่155ครับ เข้ามาเยอะมากครับ2 4 6เป็น10ตัวครับนู่นนู่นครับนั่นก็155ครับ รถนี้155เยอะครับ ประมาณนี้ครับ37,000นะครับ ตัวที่ว่ามีไดนี่เข้ามา2วันครับ ลูกค้ามาปิดไปแล้วครับโอ้โหของสวยงามๆอยู่ไม่นานครับ ประมาณนี้ครับ155ครับ อันนี้จะเป็น140นะครับเนี่ย140จะอยู่ที่ ประมาณไหนนะ33,000ครับนี่ตัวนี้ครับ33,000นะครับ140 140โอ้เยอะครับโน่นโน่นไปถึงโน่นครับ มีแต่เครื่องสวยๆครับ ส่วนมากจะเป็น155กับ140ครับ เพราะว่าขายดีมากเลยครับ2ตัว2ยี่ห้อนี่ครับ พวก110 120ก็จะปะปลายนะครับ พวก E ทง ET ครับ ZT จะมีนี่ครับ ตัวนี้ครับ110ครับ ตัวนี้อยู่ที่28,000นะครับนี่ตัวนี้ครับ สภาพประมาณนี้นะครับ28,000ครับประมาณนี้ น่องก็จะเป็น ET ครับ ET จะอยู่ที่ ถ้า 9.5 17,500เนาะ ถ้า8แรง 14,000ครับ ถ้า110นี่ จะอยู่ที่22,000ครับ จะมีอยู่3แรงครับ ET ครับ มี8แรง 9.5 แล้วก็11เนาะราคาก็จะประมาณนี้แหละครับ8แรง 14,000ครับ8แรง 14,000 9.5 17,500ครับ11 22,000ครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้90ครับ90อยู่ที่20,000นะครับนี่ตัวนี้ครับ อันนี้ก็90ครับ 20,000ครับ ประมาณนี้ครับ ลืมไปเลย125ยังอยู่นะครับ นี่12แรงครึ่งครับ12แรงครึ่งจะอยู่ที่ เดี๋ยวกันนะผมดูก่อนครับ อยู่ที่เท่าไหร่ครับ มีไหมครับ2จำราคาไม่ได้ครับเดี๋ยวขออภัยนะครับแป๊บหนึ่งครับดูก่อนครับ2แรงครึ่ง น่าจะอยู่ 29,500 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวสอบถามราคาตามเบอร์โทรอีกทีครับ ประมาณน่าจะประมาณนี้ 29,500 หรืออะไรเนี่ยครับ ประมาณนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันครับ ตัวนี้ครับ ประมาณนี้ครับ มีตัวเดียวครับ125ครับ ยังอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น110 120ครับ เยอะอยู่ครับ หาไม่เจอเลยครับ125 125จะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ น่าจะ29,500นะครับ 29,500 ประมาณนั้นครับ เดี๋ยวสอบถามเบอร์โทร ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรได้ครับ ราคาไม่แน่ใจนะครับ เครื่องตัวนี้ครับ ถ้าจะเป็น110ก็110จะอยู่ที่ 26,000ครับ นี่ตัวนี้ครับ 26,000แล้วก็120 27,000ครับ ประมาณนี้ครับ นี่พามาดูเบอร์โทรครับ นี่ ท้ายคลิปครับ สายชนเจริญการเกษตรบ้านห้วยนกแลครับ มือสองสภาพดี บ้านห้วยนกแลอำเภอพระจังหวัดตากครับ 085 604 9436 085 604 9436 ครับ ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทร ตามนี้ได้เลยครับ ถ้าใครสนใจแบบเครื่องตัวไหน อยากได้แบบไหนแบบไหนนะครับ ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรนะครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ